เมียครูเต้ยทั้งสวยทั้งเก่งดีกรีไม่ธรรมดาจริง ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากในงาน meeting เมื่อคืนที่ผ่านมา ครูเต้ย อภิวัฒน์ได้เปิดตัวลูกสาว น้องตั้งใจวัยหนึ่งขวบ ท่ามกลางแฟนคลับ โดยครูเต้ยได้ประกาศกลางงาน meeting วันเกิดลูกสาวพร้อมภรรยาขนมศศิกานต์ น้ำตาไหลขึ้นเวทีด้วย สร้างความฮือฮาอย่างมาก โดยครูเต้ยน้ำตาไหลเปิดใจบนเวทีว่า อยากบอกให้ทุกคนรับรู้ผมสัญญากับเขาว่า ถ้าเขาครบหนึ่งขวบ ผมจะบอกทุกคน อยากฝากทุกคนช่วยเอ็นดูรักน้องเหมือนที่รักผม น้องชื่อ น้องตั้งใจ ด้านขนมร่ำไห้กล่าวว่า ขอโทษทุกอย่างที่ผ่านมาอยากขอบคุณมาก หนูกลัวมากเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นต้นเหตุของความรู้สึกที่มันไม่ดี กลัวหนูจะเป็นอีก ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูได้มารู้จักกันใหม่ ที่มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยากจะบอกหรืออะไร แค่อยากทำหน้าที่แม่คนหนึ่งเท่านั้น เพราะหนูรักเขาตั้งใจให้เขาเกิดมาจริงๆ ประวัติขนมศศิกานต์ ขนมมีชื่อจริงว่าศศิกานต์ กนิษฐาสุนทร จบการศึกษาระดับมัธยม จากโรงเรียนสตรีวิทยาสอง กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยการท่องเที่ยวและบริการ สาขาธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยศรีปทุม ขนมมีตำแหน่งเป็นถึงดาวมหาวิทยาลัยปี สองห้าหกสอง ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมเลยทีเดียว โดยเธอมีความสามารถพิเศษคือการต่อยมวย ซึ่งเป็นทักษะด้านกีฬาที่เธอถนัด โดยเธอมีความฝันที่จะเป็นแอร์โฮสเตสเมื่อเรียนจบ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นดาวมหาวิทยาลัย แต่เธอก็ทำตัวเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง ไม่ได้พิเศษอะไร เพราะเธอมีความคิดที่ว่าคำว่าดาวมหาลัยสำหรับขนมไม่ได้มีสิ่งไหนแตกต่างกับคนอื่น เราก็ยังไปเรียนปกติใช้ชีวิตปกติเหมือนกับคนอื่นๆ แต่เราแค่มีหน้าที่บางอย่างที่ต้องทำ ไม่ใช่เพื่อตัวเรา แต่เพื่อทุกคนในมหาวิทยาลัย นอกจากนั้นเธอยังมีทัศนคติเรื่องความสวยว่า ผู้หญิงที่มีความมั่นใจเขาจะดูดีมากๆ ต่อให้ใส่ชุดธรรมดาและไม่แต่งหน้าเลยก็ตาม เอาจริงๆขนมเชื่อมาตลอดว่า ทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเอง ผู้หญิงเราจะดูสวยที่สุด เวลาที่รักตัวเอง ความสวยที่มาจากข้างในเลยสำคัญกว่าหน้าตา